ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันวันนี้ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง ตอนนี้เปิดบริการเติมเกม Ace Racer เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้เพียงแค่ ID และชื่อตัวละครในเกมในการเติม รวดเร็วปลอดภัยมีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง การันตีด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน และมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Ace Racer เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีอยู่ 2 หัวข้อหลักๆนะที่ผมจะมาแนะนำทุกคนในวันนี้นะครับหัวข้อแรกก็คือการอัพเลเวลพวงมาลัยของรถนั่นเองนะครับผมเราต้องทำยังไงถึงจะสามารถอัพเลเวลของรถได้เร็วนะครับผมอัพได้ไวแล้วก็สบายมากๆด้วยนะและก็หัวข้อที่2นะครับผมนั่นก็คือการเก็บ gift card ตรงนี้ให้ได้มา 10,000 ใบแบบง่ายๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับผมนั่นก็คือการอัพเลเวลของรถนั่นเองเนาะรถแต่ละคันเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะสามารถอัพเลเวลได้สูงสุดตันอยู่ที่เลเวล 20 นะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะสามารถอัพได้มากกว่า 20 เพิ่มเติมหรือเปล่านะในอนาคตนะครับแต่ว่าอันนี้คือเท่าที่รู้มาเนาะแล้วทีนี้นะครับถามว่าทำไมเราต้องอัพเลเวลรถพวกนี้ด้วยล่ะเลเวลรถตรงนี้มันจะมีความสำคัญอยู่หลายอย่างด้วยกันเลยนะทุกคนคือมันสามารถเอาไปปลดล็อกโหมดต่างๆได้นะอย่างเช่นใบขับขี่ระดับ S อะไรเงี้ยเราก็จะต้องเก็บเลเวลตรงนี้ให้มันถึงเลเวล 40 ใช่ไหมมันถึงจะสามารถปลดล็อกได้นะครับมีหลายๆอย่างเนาะที่เราจำเป็นต้องเก็บเลเวลโดยรวมนะครับผมนอกจากใช้ปลดล็อกแล้วนะครับเราก็จะได้ของรางวัลจากการเก็บเลเวลตรงนี้ด้วยเนาะนี่นะครับอย่างกิจกรรมนี้เนาะหลังจากที่เราเก็บเลเวลโดยรวมของรถทุกคันแล้วนะครับได้มาถึงเลเวล 45 นะเราจะได้ ECU พิเศษมาด้วยนะครับและพอเราเก็บมาถึงสักเลเวล200นะทุกคนเราก็จะได้รถระดับ Legendary มาใช้ฟรีๆด้วยนะและยังมีของรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะที่เราจะได้จากการเก็บเลเวลนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น gift card นะครับผมหรือว่าจะเป็นสติกเกอร์ต่างๆนะครับตั๋วสุ่มต่างๆเนาะและก็ที่เลเวล 1010 นะครับทุกคนเราจะได้ skin ของ Blade มาใช้ด้วยนั่นเองนะแล้วนอกจากของรางวัลแล้วเราก็ยังจะได้เหรียญตารางวัลมาใช้ด้วยนะทุกคนตรงนี้เนาะถ้าเกิดเก็บครบ100แต้มเนี่ยก็จะได้ rank bronze มานะครับทุกคนและสูงสุดเนี่ยคือ rank diamond เนาะก็คือ 1,000 แต้มนะทุกคนและพอเราเก็บได้ครบ 1,000 แต้มเนี่ยเรายังจะได้ฉายามาใช้ด้วยนะเป็นฉายา diamond ตรงนี้นะครับทุกคนคือสวยมากๆเลยเนาะแต่ว่ามันก็เก็บเยอะเหมือนกันอ่ะ 1,000 แต้มคือผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันต้องเก็บเลเวลยังไงให้มันได้ขนาดนี้เนาะเราต้องมีรถสักกี่คันนะทุกคนน่าจะเก็บเวลกันจนตาเปียกอ่ะถึงจะได้เลเวล 1,000 นะทุกคนอันนี้ต้องขยันมากจริงๆนะถึงจะได้นะครับแล้วทีนี้นอกจากการเก็บเลเวลโดยรวมของทุกๆคันแล้วเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลสำหรับการเก็บเลเวลของรถแต่ละคันด้วยนะครับอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่าง Fox ให้ดูเนาะนี่นะครับหลังจากที่เราเก็บเลเวลขึ้นมาแล้วเราก็จะได้สีรถนะครับหรือว่าปลดล็อกอะไรต่างๆของรถคันนั้นๆเนี่ยด้วยนะครับแล้วก็ที่เลเวล 20 นะทุกคนเราก็จะได้กรอบแชทมาใช้ด้วยอันนี้เป็นกรอบแชทนะเราสามารถเอาไปแชทได้เท่ๆเลยนะของรถในแต่ละคันนะครับเนี่ยเห็นไหมแต่ละคันมันก็จะมีเงื่อนไขในการปลดล็อกในแต่ละเลเวลนะครับทุกคนโอเคก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับประโยชน์ต่างๆในการเก็บเลเวลของรถเนาะทีนี้เรามาดูวิธีการเก็บกันบ้างนะครับซึ่งตามปกตินะครับทุกคนวิธีพื้นฐานเลยนะที่หลายๆคนเขาเก็บกันนะก็คือมาเข้าเล่นในโหมดธรรมดานั่นเองนะครับทุกคนโหมดนี้นะนี่นะครับมันก็จะมีด่านให้เราเล่นอยู่นะครับผมก็แนะนำว่าเลือกด่านที่มันง่ายที่สุดและก็จบเร็วมากที่สุดเท่าที่รถคันนั้น จะสามารถจบได้นะครับโอเคครับหลังจากที่เราเล่นจนจบแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเล่นเองหรือว่ากด auto ก็ตามเนาะเดี๋ยวมาดูแต้มกันนะครับว่าเราจะได้กี่แต้มนะนี่นะครับผมก็หลังจากที่เราจบแล้วเนาะเราก็จะได้มาแค่10แต้มเท่านั้นเองนะครับสูงสุดที่ผมเคยเห็นก็คือ11แต้มนะครับผมมันได้จากกรณีพิเศษอะไรสักอย่างอ่ะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันถ้าเราแพ้ก็ได้7แต้มเนาะโอเคอันนี้ก็คือวิธีที่คนส่วนใหญ่ทำกันและก็เป็นวิธีที่ basic ที่สุดที่ทุกคนเขาทำกันแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าข้อเสียของการทำแบบนี้ก็คือหลังจากที่เราเล่นเนี่ยเราจบด่านใช่ไหมกว่ามันจะไปยืนแอคท่าเพื่อรับของรางวัลหรือว่าสรุปผลรางวัลต่างๆแล้วก็กดออกมาแล้วกดหาห้องใหม่เนี่ยมันก็เสียเวลาถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้วิธีที่ผมจะแนะนำทุกคนต่อไปนี้นะครับผมจะเร็วกว่าวิธีนี้มากๆเนาะซึ่งผมก็ใช้ปั๊มเลเวลของรถอยู่ณตอนนี้นะทุกคนซึ่งมันสะดวกดีมากๆเลยก็เร็วมากๆด้วยนะซึ่งวิธีของผมก็คือการเข้ามาเล่นโหมด Time Attack นั่นเองนะทุกคนซึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่รู้นะว่าโหมด Time Attack มันก็ได้เลเวลของรถด้วยนะครับผมแต่ว่าโหมด Time Attack มันก็จะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็คือใน1วันเราสามารถเล่นได้แค่150รอบเท่านั้นนะครับซึ่งรอบตรงนี้เนี่ยมันสามารถรีได้ใหม่ทุกๆวันนะทุกคนถ้าวันนี้เราเก็บครบไป150รอบแล้ววันต่อไปมันก็จะรีใหม่เป็น150รอบเหมือนเดิมนะซึ่งโหมดนี้มันดียังไงนะครับเดี๋ยวเรากดเริ่มเล่นไปเลยเนาะหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วก็ปล่อย auto ไปเลยนะทุกคนโหมดนี้เราไม่ต้องเล่นเองนะเพราะว่าต่อให้เราเล่นเองมันก็ไม่ได้10แต้มนะครับคือข้อเสียในการเก็บแต้มจากโหมด Time Attack มีอย่างเดียวนะทุกคนก็คือเราจะได้แต้มน้อยนะครับในทุกๆรอบเนี่ยเราจะได้แค่7แต้มเท่านั้นเทียบเท่ากับเราไปเล่นเองแล้วมันแพ้นะครับแต่ข้อดีของมันก็คือเราสามารถรีใหม่ได้นะครับทุกคนตรงนี้นะเราสามารถรีใหม่ได้แล้วก็หลังจากที่เราเล่นจบไปแล้วนะเราไม่จำเป็นต้องออกไปดูมันสรุปผลหรือว่ามันแอคท่าอะไรนะครับหลังจากที่จบแล้วเราสามารถกดเริ่มเล่นใหม่ได้อีกทีนึงเลยโดยที่ไม่ต้องออกไปดูอะไรทั้งนั้นนะครับอันนี้มันก็จะช่วยเราประหยัดเวลาไปได้เยอะมากๆเลยนะแน่นอนนะครับว่ามันอาจจะได้น้อยเนาะได้รอบละ7แต้มเท่านั้นเองแต่ว่ามันก็สะดวกสบายกว่าการที่เราต้องไปนั่งเล่นเองถูกไหมเวลาที่เราจะไปทำธุระหรือว่าทำอะไรเงี้ยเราก็แค่เข้ามาโหมดนี้แล้วก็กด auto ไว้นะครับผมรอให้มันเล่นจบรอบนะแล้วก็มากดเริ่มใหม่นะครับแล้วมันก็จะเล่นเองไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะครับผมซึ่งมันสะดวกกว่าการที่เราต้องไปรอ action ต่างๆหลังจบเกมเนาะโอเคครับผมอันนี้ก็คือเล่นจบแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้มาดูกันนะว่าเราจะได้กี่แต้มนะครับนี่นะครับผมได้มา7แต้มต่อ1รอบนะครับหลังจากที่เรากด tab เข้ามาแล้วมีสรุปเหมือนกันแต่ว่าเราสามารถกด one more game ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับกดมา one more game แบบนี้นะครับผมเห็นไหมมันก็เริ่มเลยเราไม่ต้องเสียเวลาไปหาห้องใหม่นะครับผมหรือว่าแบบไปสุ่มอะไรแบบนั้นนะครับจากนั้นเราก็กด auto ใหม่อีกรอบนึงแล้วก็ปล่อยไปแบบนี้นะทุกคนวิธีนี้นะครับผมเป็นวิธีที่เก็บเลเวลรถยนต์เนี่ยได้เร็วที่สุดแล้วเท่าที่ผมหาเจอณตอนนี้นะครับผมใครขยันหรือว่าว่างๆเนี่ยก็แวะเข้ามากด auto กันได้นะครับทีนี้อันนี้ผมแถมให้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายเติมแล้วอยากจะเก็บเลเวลของรถให้มันไวได้มากขึ้นเนาะเพื่อนๆสามารถเข้ามาซื้อบัตรคูณ2ได้นะครับผมเข้ามาในร้านค้าเนาะจากนั้นเข้ามาที่หัวข้อ discount นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างมันจะมีบัตรคูณ2สำหรับการเก็บเลเวลของรถอยู่นะครับผมซึ่งเพื่อนๆสามารถซื้อได้ในราคา 66 ดาวนะครับแต่ว่าบัตรนี้เนี่ยจะมีเวลาแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะทุกคนสามารถซื้อได้วันละ 3 ใบนะถ้าวันไหนที่อยากจะนั่งเก็บแค่เลเวลรถอย่างเดียวเนี่ยแล้วก็เรามีงบด้วยเนาะก็แนะนำว่ามาซื้อไปเลยเนาะ3ใบแล้วก็ไปนั่งเก็บเลเวลรัวๆนะครับ3ชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะอัพได้เร็วกว่าปกติเนาะแบบคูณ 2 ไปเลยนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปหัวข้อต่อไปนะครับอันนี้ผมแนะนำนะว่าหลังจากที่เราเข้าไปเล่นเนี่ยควรจะเก็บเลเวลรถตรงนี้นะครับผมให้ถึงเลเวล3นะทุกๆคันเป็นอย่างต่ำนะครับและหลังจากที่เพื่อนๆทำทุกคันให้มันเป็นเลเวล3เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อัพขึ้นไปเป็นเลเวล5เนาะให้มันเป็นพื้นฐานไว้ที่เลเวล5นะครับทำเรียงกันไปแบบนี้ทีละนิดทีละหน่อยนะทุกคนเราจะได้เลเวลโดยรวมตรงนี้นะครับผมค่อนข้างเร็วเนาะโอเคครับทีนี้นะครับผมเรามาดูเรื่องที่ 2 กันนะนั่นก็คือเรื่องของการฟาร์มบัตร gift card ตรงนี้นะครับซึ่งวิธีที่ได้ง่ายที่สุดได้เยอะที่สุดและก็เร็วที่สุดนะทุกคนนั่นก็คือการอัพเลเวลของรถนี่แหละนะทุกคนคือมันต่อเนื่องจากขั้นตอนแรกของเราเลยเนาะหลังจากที่เราไปปล่อย auto รถไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ทุกคันมันเป็นเลเวล3นะครับแค่เลเวล3ก็พอหรือถ้าทำให้ทุกคันเป็นเลเวล5ได้เนี่ยยิ่งดีนะครับในมุมขวาล่างตรงนี้นะทุกคนเรากดเข้ามา mission เนาะมันก็จะมีของรางวัลให้เนาะในการปลดล็อกหรือว่าทำ quest ของรถแต่ละคันนะอย่างอันนี้ผมก็ทำไว้หลายคันแล้วนะครับคือเราเล่นให้มันถึงสักเลเวล3เนี่ยเราก็ได้ quest มาหลายอันแล้วนะครับผมแล้วก็ใน quest ของรถแต่ละคันเนี่ยเราจะได้ gift card มาเยอะมากๆนะครับอย่างอันนี้ก็ได้200แล้วนะครับผมอันนี้คือคันเดียวเนาะคันนี้ก็200นะเห็นไหมพอเราเก็บทุกคันให้มันเป็นเลเวล3หรือว่าเลเวล5นะครับเดี๋ยวผมจะกดรับให้ดูนะนี่นะครับผมก็ได้มาแล้ว700ใบนะอันนี้คือคร่าวๆนะครับแล้วอันนี้ก็ยังอัพต่อได้อีกนะอันนี้คือของเลเวล2นะทุกคนเห็นไหมอันนี้ก็มีอีก200ก็กดรับไปอีกนะครับผมวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เราได้ gift card มาเยอะมากๆนะครับและยังเหลืออีกเยอะเลยนะเนี่ยยังเหลืออีกหลายคันเลยที่ผมยังไม่ได้อัพเนาะแล้วถ้าผมอัพเสร็จทุกคันน่าจะได้อีกเป็นหมื่นเลยนะคูปองตรงนี้นะครับแล้วก็พอเราเก็บเลเวลโดยรวมครบถึงที่กำหนดในหัวข้อ Training Plan ตรงนี้เนาะเราก็จะได้ gift card มาเพิ่มอีกนะครับผมเป็นต่อที่2นะเนี่ยมันก็จะมีเห็นไหมพวก gift card ทีละร้อยทีละร้อยนะครับทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นตัวเสริมนะกันตรงนี้มันไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าเป็นตัวเสริมได้ดีนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะมี2เรื่องด้วยกันเนาะก็คือการอัพเลเวลรถแล้วก็เก็บ gift card นั่นเองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะเพื่อนๆก็ลองเอาวิธีที่ผมแนะนำเนี่ยไปลองปรับใช้กันดูนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆนะเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูได้ทันทีเลยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ